สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาพาทุกคนไปดู rate การออกสมบัติแบบใหม่กัน นี่เลย เห็นไหมผมก็เพิ่งจะสังเกตเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ตั้งแต่ที่ได้มีการ อัปเดต patch ใหม่เข้ามา ปรากฏว่าเขาก็ได้มีการเพิ่มแบบนี้เข้ามา เป็นการ เพิ่มอัตราการออกสมบัติชิ้นที่เราต้องการ โอ้โห คิดไปคิดมาแล้วข้อดีเนี่ยเยอะมากๆนะครับ คนที่เป็นมือใหม่ก็มีโอกาสได้สมบัติที่มันบางชิ้นออกยากมาก อย่างตำราผ้าคลุม สมบัติ summon เนี่ยไม่ค่อยจะออกนะครับ แต่พอมีฟังก์ชันนี้มาปุ๊บ มันช่วยเราได้เยอะมาก แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาเป็นช่วงๆ หรือจะมาถาวรเลย อันนี้ไม่แน่ใจต้องคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ patch นี้เป็น patch ของคุกกี้นักดนตรีกับซอเบนะเผื่อบางคนอาจจะเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองให้ ตอนนี้สมบัติผมอยู่ที่ตำรานะ 11 จะขึ้น 12 เซิร์ฟ Dark นะครับ ID อื่นคือแม่งตันหมดแล้ว <laughs> ถ้ากับว่าตอนนี้ถ้าวันนี้อันนี้เป็น 12 นะ ผมจะมี ID ตำราตันเนี่ย 5 ID อยู่ที่ตัวเอง โอ้โห โคตรเยอะเลย เล่นแทบจะไม่ไหวอ่ะ คือ เราต้องแลก mileage มานะครับ การจะเพิ่มเนี่ยควรจะต้องไปศึกษา เดี๋ยวให้ดู นี่วิธีการคุณอย่าไปเพิ่มสมบัติที่มันไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเพิ่ม ไม่ต้องไปแตะมันนะครับไร้สาระนะ กิ่งทับทิมก็ไม่น่าจะได้ใช้ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับอ่ะที่เราต้องเน้นแน่นอนคือตำรา อันนี้เลย1อันใส่ไปมันสำคัญที่สุด อันที่2คือผ้าคลุมนะครับ ผมว่ามันจำเป็นกับหลากหลายโหมด ไม่ว่าจะเป็นตีบอส ทีมตีไว arena มันต้องใช้ แล้วก็ summon อันนี้คือ3ชิ้นหลักที่เราต้องการ ส่วนขนนกเนี่ยจะใส่เพิ่มไปก็ได้ หรือแบบบางคนอันนี้ตันแล้วเงี้ยก็ไปใส่ขนนกแทนถูกไหม อ่ะเราจะใส่3ชิ้นที่ยังไม่ตันเป็นหลักนะครับ นี่ ขนนกผมไม่เอา ขนนกผมจะใส่เอ้ยผ้าคลุมมันตันแล้วก็ต้องใส่ขนนก อันนี้เป็นสมบัติใหม่น่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ขออนุญาตใส่เป็นหมอนปากของ summon อ่ะวันนี้เราจะเน้นตำราขนนกแล้วก็สมบัติ summon นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะออกดีขนาดไหนไป100 ครั้ง 1 ใน 100 ครั้งเปอร์เซ็นต์เขาปรับเพิ่มขึ้นมาพอสมควร อ้าว สมบัติใหม่ออกมาวะ โอ้โห นี่เราเน้น summon เป็นหลักใช่ไหมครับ นี่นะ summon ออกมา 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 4 ชิ้น แล้วก็ขนนก 3 ชิ้น แต่ตำราทุกคนดูนะ ขนาดเน้นตำราแม่งยังไม่ออกอ่ะ <laughs> โอ้โห กูละท้อเลย GM นี่นะ พอใส่ปุ๊บนะครับ เขาจะปรับเป็น 1.3% จากเดิมเนี่ยจะเป็น 1.9 นะครับ ก็พอที่จะเข้าใจได้ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวก็ตอนนี้ต้องการ mileage ว่ะ เดี๋ยวสุ่มไปก่อน เอา mileage มาสัก 4-5 พันละกัน สุ่มทิ้งเลย สุ่มทิ้งเลย เราไม่ซีเรียสนะครับ ลองให้รู้ไง เดี๋ยว mileage น้อยจะหาว่า เอ้ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย พาเฟ่มา ตู้ rate ต้องยอมรับว่าไอ้นักดนตรีเนี่ย skill น่าสนใจครับ แต่ว่าเป็นตัวที่แอบจะเล่นยากนิดนึง ด้วย skill หลายๆอย่าง โชคชะตารอเราอยู่ได้มาแล้วนะครับ ผมยังเปิดไม่ได้ซอเบเลย เอาตรงๆ มันออกยากมาก <laughs> ได้แต่นักดนตรี แต่นานๆก็จะออกเหมือนกันไอ้ตัวเนี้ย โอเค mileage น่าจะขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว 6,000 นะครับ เดี๋ยวเราแลกเลย ได้อีก 100 ครั้งใช่ไหม อีกสักหน่อยละกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาของฟรีให้หมด โว้ว อ่ะ ทีนี้ไปดูกันครับ 100 ครั้ง วันนี้อยากจะได้สมบัติ 12 ไป สคริปต์ โอ้โห เกินไปไหม <laughs> ทุกคน จนสมบัติ summon up อะตำรากูเพิ่ม rate แล้ว GM โอ้โห ผมโดน GM รังแกทุกคน เนี่ยมันน่าเจ็บใจ มันรู้ไงว่าเราจะเพิ่ม รู้สึกว่าสมบัติ summon แม่งจะเพิ่มแบบ rate ออกมาดีเกินเนี่ยออกมา 2 ชิ้น เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวลองสลับดูไหม ตาม เป็นสูตรพิเศษเฉพาะเรานะ วงใน วงใน เอาออกยังไงวะเนี่ย เอาชิ้นนี้ใส่แทน อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว อันนี้นะครับ ใส่แทนไปก่อน ใส่แทนไปก่อน แล้วเราก็เอาสมบัติอันนี้ไปไว้ตรงกลาง เพราะเมื่อกี้ summon แม่งอยู่ตรงกลาง แล้ว rate ออกดี เอาใหม่ เอาใหม่ summon อะไรยังไม่ตัน ขนนก นี่ <laughs> ไป ลองดูดิ ตำรามา อุ้ย มาจริงว่ะ เฮ้ยสูตรนี้ใช้ได้ไหมทุกคน เอาตำราไว้ตรงกลาง เฮ้ย สมบัติ summon ตัน 1เลเวลสิ ยังไม่ตัน สมบัติ summon ยังไม่ตันนะครับ เดี๋ยวเช็คนะ บางทีเราเพิ่มผิดอันเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ ขนนกตันและหลังจากนี้เราก็เอาออกได้เลย ไม่ใช้ เราต้องไปเพิ่มอันไหนแทน ที่ยังไม่ 12 สมบัติใหม่ละกัน เพราะว่าน่าจะเป็นอันที่เลเวลเนี่ยน้อยที่สุดแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะ 300 กว่าครั้งตำราออก 2 ครั้ง ทั้งที่มีการเพิ่ม rate แล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ดวงผมหรือว่าเป็นที่อะไร <laughs> โอเค เราจะเน้นตำราอันนี้นะครับ เพราะว่าอย่างอื่นตันแล้ว แล้วก็สมบัติใหม่ไป 23 ครั้งเดี๋ยวเอาไมเลทก่อน สุ่มตู้ระดับสูงแล้วกัน เพราะว่านักดนตรีเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะ ผมว่าผมเพียงพอและทีมตอนนี้ ดูทุกคนดู rate โคตรโอ้โหโคตรกาก rate กากจริง ตอนนี้กลางคืนนะครับ นิดนึง โอ้ Dark เศษออกบ่อยจัด epic แทบจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลย มา เฮ้ย ลืมเปลี่ยน rate โอ้โหชิบหาย บอกเลยว่าชิบหายมากครับ ผมลืม โอ้โห กลายเป็นว่าตำราแม่งไม่ออกนะครับ โอ้โห แย่จริงว่ะ เราจะเอาขนนกออกไปแล้วก็ใส่สมบัติใหม่ <laughs> แต่ summon มาสิอ่ะใช้ได้อยู่ เอาใหม่นะโหยลืมเปลี่ยน เอาอันนี้ออกไป ใส่ไปเป็นสมบัติใหม่อันนี้ เดี๋ยวเอาไมเลทอีกสักหน่อยละกันนะ โอ้โห นี่หมดเยอะตำรายังไม่ตันนะทุกคน ตอนแรกกะว่าตำราจะออกรัวผมว่าแม่งเอามาหลอกลวงกันมากกว่าวะ <laughs> ล้อเล่นนะ GM ล้อเล่นนะแต่แม่งปรับผมเกลืออีก ดูสุ่มเยอะขนาดนี้แต่ว่าตัวซอเบยังไม่ออก นักดนตรีก็ rate โคตรกาก เวลาตอนนี้ประมาณเที่ยงคืน เวลาเดิมที่เรารักนะครับ ซึ่ง rate ไม่เคยดีเลย เศร้าจัด บอกเลยว่าเศร้าจัด อ่ะ ได้มา 6,000 นะครับ เผาไมเลทเป็นน้ำ ไป ตำราตัน เดี๋ยวลองสัก 5 ครั้ง มาแล้วหนึ่งขาดแค่นิดเดียวทุกคนนิดเดียว นิดเดียว อุ้ยแค่ชิ้นเดียว อีกชิ้นเดียว สมบัติแซลมอนก็แค่ชิ้นเดียวนะครับ อีกอย่างละ 1 ชิ้น เราจะได้สมบัติที่ดีที่สุดในเกมตัน 2 อันน่ะ อันนี้มี 50 เดี๋ยวกดต่อ จะได้พอไง พอตันแล้วเนี่ยเอาไมเลทไปยัดตัวละครอย่างเดียวนะครับ นี่คือวิธีที่เราจะสุ่มให้ได้ตำรานะครับ ระบบใหม่นะ เข้าท่านะตามตรงคือผมเคยแบบแย่สุดๆนะ500 ครั้งเนี่ยตำราออกแค่ชิ้นเดียว ในสมัยที่เกมเปิดเซิร์ฟใหม่ๆ ตอนนั้นโคตรท้อเลยว่ะอยากจะร้องไห้ถึงขั้นซื้อ ID ใหม่อ่ะ <laughs> ซื้อ ID ตำรา 12 มาเล่น เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับ มันท้อแล้ว ID นั้นเติมเยอะด้วย เป็น ID ลองเซิร์ฟเพียว เติมไปประมาณ 6-7 หมื่นนะครับ ปรากฏว่า โอ้โห แม่ง เกลือ จริงๆ นี่วันนี้ได้สมบัติ 12 ทั้งคลังเลยว่ะ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ หรือคุณเป็นผู้เล่นเก่าได้มาดูคลิปนี้แล้วแบบมีแรงบันดาลใจอยากจะกลับมาเล่น รู้ไว้เลยว่าสมบัติตำราหาง่ายแล้วนะ ถึงแม้มันจะ <laughs> ออกยากสำหรับผมนะครับ แต่เท่านี้ถือว่าโอเคแล้ว มันใช้จริงๆแค่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้แค่นั้นแหละ อย่างอื่นไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ อย่างอันนี้เป็นสมบัติกิลไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอ้โห ตัวละครดาวขึ้นเพียบนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองมาดูนะ สำหรับทุกๆคนนะครับที่สมบัติยังไม่ตัน เทคนิคเนี่ยจะบอกอะไรให้ บางคนคือเอาไมเลทไปแลกตัวละคร ผมว่าตัวละครเนี่ยสัก3ดาว4ดาวเพียงพอ ไม่ต้องถึง5ดาว เอาไมเลทไปยัดสมบัติเท่านั้นนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด แล้วพอสมบัติตันปุ๊บ คุณจะปั้นตัวอะไรทีหลังเนี่ย ปั้นง่ายหมดเลยจริงๆ ปั้นง่าย ตัวละครมันมีให้แลกตลอด แต่สมบัติไม่มีให้แลกโดยเฉพาะนะครับ คุณต้องสุ่มเท่านั้น ตัว BTS <laughs> ดาวขึ้น เหมือนเมื่อกี้จะเห็นว่าป้าดาวอัพหรือเปล่านะ โอ้ เนี่ย ต่อไปนี้เป้าหมายต่อไปของ ID Serve Dark นะครับ ก็แค่มาไล่เก็บดาวตัวละครต่างๆ ที่ยังไม่ 5 ดาว การไล่เก็บดาวก็จะมีเทคนิคอีก 1 ชั้นขึ้นไป นั่นก็คือไม่ควรจะเก็บทุกตัว เก็บเฉพาะตัวที่ความสัมพันธ์ใกล้จะอัพนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ มัน จะต้องใช้จริงๆ ตัวที่เราเล่นเป็นหลักตัวตีบอสพวกเนี้ย บางคนคือเก็บแบบไม่ดูตัวไม่ได้นะ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็น ตรงนี้นะ ระบบใหม่ที่คุณจะเล่นเกมนี้ได้ง่ายมากขึ้น มือใหม่มือเก่าน่าจะชอบนะครับ สวัสดีครับ